อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาสวัสดีครับแฟนคลับเลขนำโชค12ราศีครับ อีก2วันนะครับหวยก็จะออกแล้วนะครับ นะก็มีเลขนำโชคมาให้ลุ้นกันนะครับพอสนุกสนุกนะครับอย่าไปทุ่มเทกับมันมากนะครับ เพราะว่าตัวเลขมีความเสี่ยงสูงนะครับโอกาสถูกน้อยมากนะครับใครที่ถูกก็ถือว่ามีบุญวาสนานะครับขอให้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ บุญกุศลจะหนุนนำให้เรามีโชคมีลาภนะครับให้ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นนะครับเจอปัญหาอะไรก็สามารถผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะครับ ไปดูงวดที่ผ่านมานะครับก็ไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่นะครับให้58บนนะครับ มันไปออกข้างล่าง <laughs> นี่แหละเลขพวกนี้มันกินมันยากนะครับเต้นไปเหมือนกบนะครับไล่ตะคุบไม่ทันสักทีนะครับ ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างนะครับ แต่ก็ถูกตัววิ่งล่าง5นะครับ หลัก15ก็เข้านะครับเข้าแต่หลัก10นะแต่หลักหน่วยใส่ผิดไปนะครับก็เลย ไม่ถูก ก็ขอให้ช่วยกันอุดหนุนรัฐบาลนะครับรัฐบาลจะได้มีเงินพัฒนาประเทศถึงแม้ว่าเราจะไม่ถูกอย่างน้อยๆเงินก็ยังเข้ารัฐนะครับ จะเป็น มีเงินพัฒนาประเทศงวดที่ผ่านมาที่พูดในคลิปว่าราศีสิงห์โชคลาภโดดเด่นก็ให้ราศีสิงห์ถูกไปที่46นะครับ นะก็ถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยให้บางทีเข้า 4-5 ราศีบางทีเข้าโต๊ดเข้าตรงนะครับ3ตัวตรงก็เคยเข้าหลายรอบนะครับ แต่มันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วนะครับทุกวันนี้หวยไม่ค่อยเข้านะ ก็ขอให้ใช้พิจารณาในการเชื่อนะครับอย่าไปหวังโลภมาก โลภมากลาภหายนะครับ ของพวกนี้ไม่แน่ไม่นอนนะครับ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เลขเด่นๆเลขนำโชคก็คือเลข6กับเลข8ข้างบนนะครับตัวที่วงกลมคือตัวเน้นนะครับ ทั้ง2ตัว3ตัวนะครับ ข้างล่างเน้นเด่น2กับ7นะครับไม่รู้ ตัวไหนจะมานะ ตัวไหนจะเข้าก็พิจารณาญาณนะครับชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับมันมีหลายตัวนะครับก็ โปรดใช้พิจารณาญาณนะครับเล่นตามงบประมาณที่เรามีนะครับอย่าไปทุ่มมากบางคน เล่นตัวละ5บาท10บาทมีคุณยายท่านหนึ่งท่าน ถูกงวดที่แล้ว10บาทนะครับ <laughs> อายุ80ปีแล้วท่านก็ยังเล่นอยู่นะครับก็โอเคแสดงความยินดีด้วยนะครับ ไปดู12ราศี นะก็จดเอานะครับราศีไหน งวดนี้ก็คล้ายๆงวดที่แล้วนะครับดวงดาวก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ รูปดวงรูปดาวก็ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ราศีที่เด่นที่สุดก็มีราศีสิงห์นะครับ พฤหัส อยู่ลาภะนะครับ ราศีที่เด่นถัดมานะครับราศีสิงห์ราศีเมษก็เด่นนะครับคู่มิตรใหญ่อยู่ลาภะนะครับ78นะครับ บางทีมันก็มาด้วยกันนะครับดาวคู่มิตรนะครับ ส่วนเลข5อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ราศีมิถุนลาภะของสิงห์นะครับ สิงห์ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นถ้าใครมีดาวคู่มิตรมีดาวอาทิตย์เป็นดาวตั้งรับดาวพฤหัสก็มีโอกาสมีโชคไม่ลาภหรือดาวพฤหัสจรมาเป็นสีนะครับ หรือดาวราหูหรือดาวเสาร์ดวงใดดวงหนึ่งจรมาเป็นสีก็มีสิทธิ์ลุ้นนะครับราศีสิงห์นะ ก็ไม่แน่หรอกครับบางที ก็มีหลายคนที่ บอกในคลิปนะครับนะบอกว่าราศีโน้นจะ มีโชคมีลาภราศีนี้จะเด่นแต่ไม่ถูกก็มีนะครับ ราศีที่บอกว่าโชคลาภไม่เด่นก็มีถูกไปก็มีนะครับ มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนทายเรื่องดีๆไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ไม่ค่อยแม่นเรื่องโชคลาภนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามาเวลาทายเรื่องร้ายๆนี่แม่นเป๊ะๆนะครับ นะก็ใช้พิจารณาในการเชื่อนะครับ นะเล่นอย่างมีสติ นะ เงินทองทุกวันนี้มันหายากนะครับก็ขอให้ เล่นด้วยความระมัดระวังยิ่งผู้สูงวัยต้องอาศัยเงินลูกหลานเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะครับ เล่นเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่ต้องไปทุ่มหวังเพื่อความร่ำรวยนะครับ นะอย่างที่บอกโลภมากลาภหายนะครับ ถ้าบุญวาสนาเราไม่มีก็ไม่มีโอกาสที่จะถูกคนมีบุญวาสนาเขาซื้อลอตเตอรี่แค่ใบเดียวถูกรางวัลที่1ก็มีนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ